ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ไทยของเราก็หวดยับเยินอีกแล้วครับโดยมีรายงานออกมาอัปเดตก็คือไฟเขียวคฝ หกพัน นายครับยินดีต้อนรับสู่หนองจานกับการที่เรานั้นจะตะเพิดเขมรออกจากแผ่นดินไทยพร้อมกับมีรายงานออกมาเช่นเดียวกันนะครับญี่ปุ่นเนี่ยซัดหนักเขมรถึงขั้นยกระดับกวาดล้างหรือว่าล้างบางกันเลยทีเดียวกับแก๊งสแกมเมอร์ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นปัญหาระดับชาติระดับโลกไปแล้วในตอนนี้ ซึ่งก็มาปิดท้ายอีกเรื่องนึงครับที่ต้องบอกเลยเลยว่าทุ่นระเบิดเนี่ยยังถูกเขมรขัดขวางนะครับและก็ยังมีการวางระเบิดเพิ่มอย่างต่อเนื่องด้วยเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนโดยเฉพาะในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งครับที่มีอัปเดตออกมากับรายงานล่าสุดในบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วอัปเดตออกมาตอนนี้นะครับสถานการณ์ก็ถือว่ายังปกติอยู่โดยต้องจับตากันเลยทีเดียวครับเพราะหลังจากมีการประชุม จี บี ซี เสร็จสิ้นนั้นประเด็นสำคัญก็คือการร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ดำเนินการไปแล้วกับบริเวณบ้านหนองยาแก้วและก็เสร็จสรรพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับพื้นที่ที่เรายึดได้แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องโฟกัสไปก็คือบ้านหนองจานครับภาพเด่นชัดเจนเลยก็คือเจ้าหน้าที่นั้นได้มีการนำรถแบ็คโฮขนาดใหญ่เข้ามาเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วโดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะครับก็มีการนำรถแบ็คโฮเนี่ยเข้าเตรียมเคลียร์พื้นที่เพื่อเก็บกู้ทุ่นระเบิดหลังจากการประชุม จี บี ซี เสร็จสรรพเรียบร้อยและก็มีการเห็นพ้องตรงกันว่าจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันกับเขมรโดยจะเริ่มนำร่องครับในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองแล้วล่าสุดครับกองกำลังบูรพาของไทยเราเนี่ยก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบแนวบริเวณก่อนวางหมุดตามเส้นทางที่จะเข้าไปเก็บกู้ปฏิบัติงานพร้อมกับบรรยากาศภาพรวมของวันนี้เลยนะครับสำหรับบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วนั้นถือว่ายังคงมีความสงบเรียบร้อยอยู่ซึ่งฝั่งไทยเราก็มีการจัดกำลังลาดตระเวนตรวจสอบอย่างต่อเนื่องพร้อมกับใช้โดรนครับบินสำรวจเพื่อที่จะตรวจดูความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนทั้งสองจุดเลยและจากการบินสำรวจของเจ้าหน้าที่นะครับก็พบว่าสองจุดดังกล่าวเนี่ยทั้งหนองจานหนองยาแก้วยังปกติอยู่แต่ก็มีจุดสังเกตเพิ่มเติมเช่นเดียวกันครับกับฝั่งกัมพูชาได้มีการตรวจพบว่ามีการตั้งเพิงพักสีฟ้าขนาดเล็กในลักษณะที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่นะครับและก็มีเจ้าหน้าที่ทหารกัมพูชาประจำการอยู่ตลอดเวลาเลยซึ่งก็คาดว่าใช้เป็นจุดสังเกตชั่วคราวเพื่อสอดแนมและก็เฝ้าดูความเคลื่อนไหวฝั่งไทยเราโดยก็มีบางช่วงนะครับที่มีการใช้กล้องหรือว่าโทรศัพท์นั้นมาถ่ายภาพฝั่งไทยเราเป็นระยะอย่างต่อเนื่องอยู่ซึ่งก็เป็นภาพมุมสูงครับที่เจ้าหน้าที่นั้นมีการบันทึกเอาไว้ได้และก็เห็นลักษณะเพิงพักอย่างชัดเจนด้วยโดยเราเนี่ยมีการคาดการณ์กันออกมานะครับว่าการบินสำรวจรอบนี้แล้วการที่เขมรมีการ สร้างเพิงพักใหม่แบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้แต่เราเองก็ยังคงมีมาตรการที่เด็ดขาดอยู่ครับเพื่อใช้ตรวจสอบความเคลื่อนไหวในจุดเสี่ยงต่างๆซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเน้นย้ำออกมานะครับว่าแม้สถานการณ์โดยรวมจะยังคงปกติแต่ก็ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ที่มีการตื่นตัวจากผลประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องของแนวเขตแดนและก็การเก็บกู้วัตถุระเบิดที่เราจะเข้าเก็บกู้ในวันพรุ่งนี้นั่นเองนี่ก็เป็นอัปเดตเกี่ยวกับบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วครับกับการรายงานล่าสุดจากแนวหน้าในพื้นที่นะครับเขมรก็ยังไม่ได้มีการขยับอะไรมากมายเพียงแต่มีการตั้งเพิงพักขึ้นมาใหม่แต่ว่าเป็นเพิงพักเล็กๆนะเพื่อที่จะใช้เป็นจุดตรวจสอบความเคลื่อนไหวของฝั่งไทยเราอีกจุดหนึ่งอ่ะอันนี้ก็ต้องรอตามกันต่อนะครับกับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วสิ่งที่น่าติดตามเลยก็คือในวันพรุ่งนี้เนี่ยแหละครับจะเป็นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่นำร่องก่อนด้วยและก็ยังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะครับกับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเนี่ยอัปเดตความเคลื่อนไหวไปแล้วมาอัปเดตแผนการรับมือของไทยเราบ้างโดยก็มีรายงานออกมาครับที่ตอนนี้นั้นมีการไฟเขียวเตรียมคอฝอ หกพัน นายหนุนกองกำลังบูรพากับการรับมือบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วโอ้โหงานนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับออกมาไฟเขียวเองเลยกับคอฝอ หกพัน นายว่าจะมีการรับมือภัยคุกคามด้านตะวันออกครับมีสองมิติด้วยกันนะครับก็คือมิติแรกนั้นจะมีการสนับสนุนคอฝอครับเนื่องจากมีการใช้มวลชนของเขมรเนี่ยมาก่อกวนและก็สร้างความไม่สงบก็เลยมีการสั่งการให้มีการเตรียมกำลังพลเนี่ย หกพัน นายครับเพื่อรองรับเหตุการณ์อาจจะเกิดความรุนแรงได้แล้วก็ยังมีการลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมของกำลังพลเองด้วยส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือด้านแนวหลังเนี่ยก็ได้มีการสั่งการให้ตำรวจในพื้นที่ดูแลพี่น้องชาวไทยของเราอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันและก็ปฏิบัติตามแผนหากเกิดเหตุการณ์ที่จะสามารถอพยพประชาชนในพื้นที่ปลอดภัยได้นี่เป็นมิติแรกเท่านั้นนะครับที่เราผุดแผนรับมือออกมาแต่ว่ายังมีอีกมิติหนึ่งก็คือในเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์ซึ่งตอนนี้เนี่ยรัฐบาลของเราครับก็ได้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติและหลังจากนี้ไม่เกินสองสัปดาห์ครับจะมีการจัดตั้งกองกำลังเฉพาะกิจเพื่อที่จะทำการกวาดล้างแกนนำหรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยกับสแกมเมอร์ทั้งหมดนี่เป็นการอัปเดตอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับเกี่ยวกับข้อตกลงที่ไทยเราทำกับเขมรครับพอทำกันแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ทางสะดวกมากขึ้นในการปราบปรามสแกมเมอร์ของเขมรเองมาต่อที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดถึงพื้นที่กองทัพภาคที่สองกันบ้างที่ล่าสุดนั้นกองพันทหารช่างครับได้มีการเคลียร์ทุ่นระเบิดอีสานตอนล่างเกือบหมดแต่ก็ยังมีการออกมาเปิดใจครับว่ายังถูกขัดขวางจากฝ่ายกัมพูชาและก็พบว่ายังมีการวางทุ่นระเบิดเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นการอัปเดตในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมก็คือวันนี้เองครับที่ฐานปฏิบัติการภูมะเขือก็เป็นหน่วยตรวจค้นและก็ทำลายวัตถุระเบิดได้มีการออกมาพูดถึงการปฏิบัติงานในห้วงเวลาที่ผ่านมาครับบอกว่าประสบปัญหาก็คือการขัดขวางจากฝ่ายกัมพูชาตั้งแต่ปีหกสองจนถึงปัจจุบันนั้นถูกขัดขวางทั้งสิ้นยี่สิบสองครั้งเลยนะครับและนอกจากการขัดขวางการปฏิบัติงานแล้วยังมีการวางทุ่นระเบิดเพิ่มเติมแบบต่อเนื่องด้วยซึ่งก็มีกำลังพลของไทยเนี่ยเหยียบไปแล้วถึงหกคนนะครับในห้วงการประทานที่ผ่านมาแล้วนอกจากนั้นครับเราเนี่ยก็ยังได้มีการส่งชุดเก็บกู้เข้ามาตรวจค้นเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องเหมือนกันโดยสามารถตรวจพบทุ่นระเบิดครับแป ปดร้อยหนึ่ง ทุ่น และก็ปัจจุบันนั้นมีการตรวจพบเจออยู่บ่อยครั้งมาก ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ยังมีการถามเพิ่มเติมนะครับว่ากัมพูชานั้นยังมีการวางระเบิดตามแนวชายแดนอยู่หรือเปล่า ทางกองบรรหารช่างเองครับก็บอกว่าตอนนี้คาดว่าเขมรนั้นน่าจะวางไปเต็มแนวแล้วนะครับหากจะไปไหนเนี่ยก็ต้องใช้ด่านช่างในการตรวจค้นก่อนเพื่อความปลอดภัยของกำลังพลสำหรับพื้นที่แนวชายแดนของไทยเรานะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคลียร์ก็ถือว่าเยอะแล้วนะแต่ว่าพอมีการปะทะกันรอบใหม่เนี่ยโอ้เขมรวางเต็มแนวอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าพื้นที่ในภูมะเขือฝั่งไทยเราได้ทำการเคลียร์ไปหมดเรียบร้อยนะครับไม่มีทุ่นระเบิดของเขมรอยู่แต่อย่างใดอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับที่ดูเหมือนจะยังเงียบอยู่กับช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโดรนก็ยังไม่มีรายงานออกมาเรื่องของสถานการณ์ล่าสุดก็ยังคงไม่มีรายงานออกมาแต่ถึงอย่างไรแล้วเราก็คงต้องตามกันต่อแบบนี้นะครับจนกว่าจะมีการลงนามสันติภาพแล้วเขมรถอนอาวุธหนักไปจริงๆเนี่ยเรื่องก็อาจจะคลี่คลายลงไปได้เยอะเลยซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องนึงครับที่ดูเหมือนจะไม่คลี่คลายง่ายๆเกี่ยวกับสแกมเมอร์ของเขมรโดยเฉพาะล่าสุดนั้นญี่ปุ่นครับมีการออกมาแฉยับเยินเลยว่าปอยเปตกัมพูชาตอนนี้ถูกใช้เป็นฐานสแกมเมอร์ออนไลน์ข้ามชาติมากกว่า หนึ่งพัน ชีวิตที่ยังติดอยู่โอ้โหแล้วความเสียหายเนี่ยญี่ปุ่นบอกว่าประมาณ ห้าพัน ล้านเยนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ทำเอาเขมรนั้นหน้าหงายเพราะว่าสื่อยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นทั้ง เอ็น เอช เค เอฟ เอ็น เอ็น เนี่ยรายงานตรงกันเลยครับว่ากัมพูชาตอนนี้กำลังกลายเป็นฐานหลอกลวงออนไลน์ระดับเอเชียหลังจากมีข้อมูลที่ชัดเจนว่ามีชาวต่างชาติกว่า หนึ่งพัน คนในภูมิภาคถูกควบคุมตัวครับและก็บังคับใช้แรงงานในศูนย์สแกมเมอร์โดยเฉพาะบริเวณเมืองปอยเปตติดอยู่กับไทยเราแล้วก็ยังมีการระบุเพิ่มเติมครับว่าหน่วยงานที่ญี่ปุ่นเคยสืบสวนพบหลักฐานสำคัญในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า นั้นนำไปสู่การจับกุมชาวญี่ปุ่น ยี่สิบเก้า คนครับที่ถูกหลอกให้ไปทำงานในศูนย์หลอกลวงปอยเปตขณะเดียวกันครับตำรวจโตเกียวเนี่ยก็ได้มีการจับกุมชาวจีนนะครับที่ถูกระบุว่าเป็นผู้นำระดับสูงของขบวนการแล้วก็สร้างความเสียหายไปแล้วเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทไทย ก็เลยทำให้ตอนนี้ครับญี่ปุ่นกังวลมากและก็เร่งยกระดับความร่วมมือกับนานาชาตินะเพื่อหยุดยั้งและก็รื้อโครงข่ายของเขมรที่กำลังลุกลามในภูมิภาคเอเชียให้ได้โดยเร็วที่สุดอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของญี่ปุ่นเองครับเขาก็ซัดเขมรหนักเหมือนกันตอนนี้เนี่ยถาโถมเข้ามาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเอ่ยเกาหลีเอ่ยญี่ปุ่นเลยหรือแม้แต่ไทยเราเนี่ยก็พร้อมที่จะยกระดับเหมือนกันนะครับรวมถึงทางนานาชาติเนี่ยเรียกว่าเป็นทั่วโลกเลยดีกว่าครับที่ต้องการให้การปราบปรามสแกมเมอร์แบบนี้เนี่ยเป็นวาระของโลกเลยแล้วชาติที่ถูกบดบี้หนักมากที่สุดก็เป็นเขมรนะครับที่เป็นเจ้าของพื้นที่นั่นเองก็น่าจะเป็นหนึ่งเหตุผลหนึ่งแหละที่ฮุนเซนนั้นเริ่มที่จะอ่อนข้อให้เรามากยิ่งขึ้นนะครับดูเหมือนรับมือไทยเราเนี่ยไม่ค่อยได้แล้วก็ไปรับมือกับหลากหลายทิศทางเนี่ยไม่ค่อยได้เหมือนกันโดยเฉพาะเกาหลีที่เอาจริงเอาจังเหลือเกินนะครับไทยเราก็ต้องรอต้องลุ้นกันในวันพรุ่งนี้ครับจะมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันดูซิว่าเขมรนั้นจะเริ่มต้นยังไงกับไทยเราก็รอชมรอติดตามกันได้นะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย